สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับวิธีการเข้าห้องประชุม Zoom นะครับออนไลน์นะครับการ conference กรณีที่ มีการส่งลิงก์เพื่อเข้าสู่ห้องประชุมนะครับ อย่างตัวอย่างกรณีนี้ฮะ ก็มีการส่งลิงก์เข้ามาเพื่อให้ เราได้กดลิงก์เพื่อเข้าสู่ห้องประชุมนะครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้งโปรแกรมนะหรือว่าแอป Zoom เรียบร้อยแล้วลงในโทรศัพท์ของเรานะครับ วิธีการก็คือคลิกที่ลิงก์นะครับที่เขาส่งมาให้สังเกตนะฮะ ลิงก์ที่เขาส่งมาให้จะมีสัญลักษณ์ Zoom ตัวสี ฟ้าฟ้าน้ำเงินนะฮะกดเข้าไปกดที่ลิงก์นะครับ แล้วก็จะเตือนนะครับ มันจะเตือนให้เราเปิดกับแอป Zoom นะครับ แล้วก็กดที่แอป Zoom ได้เลยนะครับมันก็จะให้เราใส่ชื่อนะครับ ให้เราใส่ชื่อลงไปนะครับ ก็ใส่ชื่อที่ใช้ในการประชุมนะครับ ซึ่งก็ควรจะเป็นชื่อจริง หรือชื่อที่สื่อว่าเป็นเจ้าตัวคือใครนะครับสมมติว่าผมใส่ชื่อตัวเอง C A I พรชัยนะครับ แล้วก็กดโอเคปั๊บ ทีนี้ ก็รอเข้าสู่ห้องประชุมนะครับ รอให้มัน มาแล้ว นะครับ ให้มันเตือนนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เวลาเข้าสู่ห้องประชุมแล้วนะครับ ด้านซ้ายมันก็จะเตือนว่า call via device audio ก็คือว่าให้โทรด้วยการใช้เสียง ก็จะได้แล้ว แต่ว่าเข้ามาเบื้องต้นเนี่ยให้เรากด มิวที่ตัวไมค์นะ ถ้ามันหายไปก็กดที่รูป หนึ่งครั้งแล้วก็ กดที่ไมค์จะเห็นว่าไมค์มันจะเป็นสีแดง ก็จะเป็นการปิดไมค์เรียบร้อย ก็ รอการประชุมว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ ขอบคุณครับ